ก็เพราะลักษณะแห่งอะไรกับอะไรของเขามันหนาแน่นเกินไป หนาแน่นไปด้วยอะไรกับอะไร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 ซ้อนดูซ้อนรู้ไงซ้อนดูซ้อนรู้ซ้อนเห็นซ้อนนึกซ้อนคิดซ้อนจิตซ้อนอารมณ์ ซ้อนธรรม อะไรในสติอะไรในสมาธิโมหะมันหนาแน่น อะไรในอะไรมันหนาแน่น มันก็ต้องฟังในสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับอะไรกับอะไร ไม่แม้กระทั่งไม่เองเนี่ย อะไรในไม่ก็ยังไม่ได้เลย ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองเนี่ยอะไรในไม่เกี่ยวก็ยังไม่ได้เลย ต้องฟังในสิ่งที่มันล้างอะไรกับอะไรไป แล้วมันจะได้โปรดแบบสมุจเฉทนะโปรดอะไรก็แบบเด็ดขาด เด็ดขาดในการตัดรอบวัฏฏะช่วย ตัดรอบวัฏฏะช่วย
ลูกถอดแว่นออกหลวงพ่อ ให้ ดูหลวงพ่อคะ <coughs> นี่อยากฆ่าตัวตาย
อืม
แล้วก็อยากหนีออกไป
มันแค่อารมณ์วิบากซ้อนเฉย
แล้วก็ โอก็
ไม่ชอบเป็นอย่างเงี้ยหลายๆ
แต่เมื่อคืนนี้โอเค
ชอบเป็นหลายๆคน
เลยเอาไปนอนด้วย
อย่าไปตามอารมณ์ พวกมีอารมณ์แบบนี้มันเยอะ ซ้อนเข้ามา อารมณ์พวกนี้อารมณ์พวกนี้มันเกิดขึ้นจากการสร้างกรรมด้วยบีบคั้นบุคคลอื่นทำให้คนอื่นเขาอยู่ยากเขาอยากฆ่าตัวตาย กรรมประเภทนี้มันมีอยู่ในสังคมไง กดดันบุคคลอื่นเคี่ยวเข็นคนอื่น จนบุคคลอื่นเขาอยู่ยากเขาอยู่ยากแล้วเขาไม่อยากอยู่ไม่อยากอยู่แล้วอยากฆ่าตัวตายก็มี นั้นอารมณ์กรรมประเภทนี้มันยังมีอยู่ในสังสารวัฏมันก็อาจจะมาซ้อนใครก็ได้นะ ดังนั้นก็เอาโหสิไปให้โหสิโหสิโหสิแล้วก็ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวสิ่งที่มันไม่ใช่อะไรในเกี่ยวไม่เกี่ยวไปด้วยกัน มันจะว่างล้างกันไปเอง
เขาก็มาบอก
ใช้บทสรุปล้าง
แกอยู่ยากแกจะแต่งกระเป๋าหนีอยู่ตลอดเวลานะ
มันหลอกมันหลอกมันหลอกก็เฉยไม่เป็นไร โอโหสิอโหสิอารมณ์กรรมดังกล่าวมาทั้งหมดทั้งสิ้นในโลกธาตุสังสารวัฏนะอโหสิ
ไม่ขอ ให้หลวงพ่อล้างให้ พ่อล้าง
อโหสิอโหสิปฐมเหตุแห่งกรรมนะอโหสิอโหสิอโหสิ อืมโอเค
โอเคเนาะ
ช่วยกันตัดรอบตัดรอบช่วยกันอารมณ์กรรมชนิดไหนก็ตัดรอบช่วยกันนะ ไม่แม้กระทั่งไม่เองเนี่ยต้องเต็มที่หน่อยถ้าเต็มที่แล้วอำนาจแห่งการสมุจเฉทมันจะเยอะ ความเด็ดขาดในการดับล้างว่างล้างมันจะมาก ไม่แม้กระทั่งไม่เองเนี่ยต้องเต็มที่อำนาจสมุจเฉทก็เต็มที่ ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองก็ต้องเต็มที่ ดี จะมัวแต่ถ้อยทีถ้อยอาศัยเมตตากรุณาปาณีแบบหย่อแหย่อยู่ไม่ได้ มันไม่สมุจเฉท มันไม่เด็ดขาดในการตัดรอบสังสารวัฏช่วยกัน มันจะไม่สมุจเฉทในการจบวัฏฏะช่วยกันน่ะ นั่นเต็มที่หน่อย ไม่แม้กระทั่งไม่เองเลยเนี่ยเต็มที่ดีๆ ฟังออกเนาะ ไม่แม้กระทั่งไม่เองฟังออกเนาะ ฟังแล้วออก ฟังแล้วไม่ไม่เอาไม่ไง อะต้องไปลาผลไม้มาเลี้ยงกันหน่อย นะถ้าไม่ไหม้มันก็ไม่จบอ่ะ อืมสังสารวัฏเนี่ยถ้าไม่ไหม้มันก็ไม่จบ แต่ถ้าแค่ไหม้มันก็จบไม่สวย จะให้มันจบสวยๆก็ต้องไหม้กับไหม้ไปด้วยกัน เออ ดับกับดับไปด้วยกัน อย่างเงี้ย ไม่ยึดกับไม่ยึดไปด้วยกันไหม้กับไหม้ไปด้วยกันก็จบสวย ไหม้แม้กระทั่งไหม้เองเลยนั่นแหละ สวยงาม มันจะได้ไม่แช่อะไรในไหม้ไม่ไหม้ไป มันจะได้หมดภาระในการคอยไหม้ไป นี่มันยิ่งกว่าสติยิ่งกว่าสมาธิอีก ทำไมแม้กระทั่งไม่เองก็ดีๆนะมันยิ่งกว่าสติยิ่งกว่าสมาธิปกติ จบเลยเนาะ ถ้าอะไรในสตินี่ก่อเกิดก่อแน่นอนก่อเกิดแน่นอน ไม่จบหรอก ถ้ามัวแต่อะไรในสติอะไรในสมาธิมันไม่จบหรอกมีแต่ก่อเกิดภพภูมิเนาะ ภูมิชั้นสูงชั้นกลางชั้นล่างอะไรอย่างนั้น สติตัวเดียวเนี่ยแค่ติดมันเนี่ย ไปได้ทั้งพรหมโลกไปได้ทั้งอเวจีมหานรกอ่ะ นะ เห็นเทวทัตเหรอ สติเหาะสติก็มีนี่นะแต่มันอะไรในสติ เหาะได้เหาะลงนรกด้วย